ปิดเตา เรียบร้อย
เพราะอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเสร็จแล้วเราก็ตักข้าวเตรียมไว้
ครับผมเตรียมไว้
รับประทานคู่กับไข่เค็ม อุ้ย perfect นะ
เข้ากัน
ใช่ไหมเข้ากัน
ข้าวสวยร้อนๆ
มีหมูยอคุณภาพดีๆมีเห็ดหอม ใส่ผงกะหรี่หอมๆ นะ
อ่า
เสร็จแล้วยังไม่พอนะ
ครับผม
เรายังใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อุ้ยตายแล้ว
นี่อื้อหือ
นี่นะถ้าสมมติเป็นคนอื่นก็จะไม่ให้เยอะอย่างนี้หรอก
นะครับอาจารย์
นี่เห็นว่าคุณเป็นคุณปอ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
ทำงานเยอะแยะเพื่อคนอื่นก็เลยทำให้อร่อยแล้วก็แบบจัดเต็ม
โอเคจัดเต็มมาก
นี่กะเพรากรอบอีกนะ
อือหือ
เนี่ยเห็นไหม
โอเค
จริงๆแล้วตั้งใจมากคุณผู้ชมอยากจะมาพบคุณปออยากจะเป็นตัวแทนของคนสมประกอบ
ครับผม ขอบคุณมาก
เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับคุณปอนะเพราะเห็นคุณปอนะคุณผู้ชมเขาไม่ครบถ้วนเหมือนเราแต่เขาก็ยังทำหน้าที่ให้เป็นประโยชน์กับสังคมช่วยเหลือดูแลผู้พิการท่านอื่นๆพวกเราอะครบสามสิบสองกันทุกๆคนไม่เป็นกำลังใจให้เขาพวกเราก็ใจดำเกินไปแล้วแหละนะเป็นกำลังใจให้คุณปอนะครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ
อ่ะยิ้มหน่อยครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็ ต้องขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากนะครับที่มาได้มาทำอาหารที่ น่าจะถูกปากที่สุดในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่อาจารย์ให้โอกาสกับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการแล้วก็ให้กับน้องๆแล้วก็ให้ได้ได้มาเป็นกำลังใจให้กับผมคนทำงานเกี่ยวกับเด็กพิการด้วยว่าต้องสู้ต่อไปแล้วอาจารย์ก็ยังเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอครับผม วันนี้นะครับอาจารย์มาทำอาหาร เมนู นี้ให้เราทานเนี่ยเราคิดว่าจะลองทานดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง จะถูกปากหรือเปล่าครับผม โอเคมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ
กระเพราหมูยอเป็นกำลังใจให้กับคุณปอผ่านไปเรียบร้อยแล้วพอทานได้ไหม
สุดยอดมากเลยอาจารย์
นะภาษาที่บ้านเรียกว่าแซบบอก
แซ่บคักแซ่บแน่
แซบหลายแซบแน่นะคะวันนี้ก็มีนิตยสาร
ครับผม
Food News กับ Food Paper
ครับผม
มอบให้กับคุณปอแล้วก็คิดว่าจะส่ง เล่มย้อนหลังทั้งหมดมาให้เผื่อบางทีผู้ปกครองของเด็กพิการที่เขามาใช้บริการที่นี่เขาว่างๆจะได้อ่านเผื่อบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับเขาทุกๆคน
ขอบคุณมากเลยครับ อ่า ใช่ครับ ดีมากเลยครับ
ขอบพระคุณคุณปอนะครับครับช่วยรับและยิ้มนิดหนึ่ง
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ผมจะมีหนังสือดีๆจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการมอบให้อาจารย์นะครับจะมีหนังสือเพื่อลูกหนังสือธรรมะกับเด็กพิการอะไรครับมอบให้อาจารย์แล้วก็เป็นแผ่นพับโบชัวครับผมอาจารย์เพื่ออาจารย์จะได้เผยแพร่หรือ
อ๋อ ขอบพระคุณมาก ได้
ประชาสัมพันธ์มูลที่ต่อไปครับ
ได้ครับผม คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราโชคดีนะครับที่มีคนดีเช่นนี้คนดีที่อุทิศทั้งแรงกายแรงใจยอมสละเวลาอันมีค่าเพื่อทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินคุณสุริยาสมสีลาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการคนดีของแผ่นดินในวันนี้นะครับพบกับรายการมงคลแผ่นดินรายการสร้างสรรค์สังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำดีได้ใหม่ในทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงสามสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วอยากพิการ แต่เมื่อเขาเกิดมาแล้วขอโอกาสในการดำเนินชีวิตแล้วก็สังคมเปิดโอกาสให้เขาในการที่จะดูแลตัวเองหรือการเดินทางหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับคนพิการด้วยนะครับ